โรงเรียนบ้านใหม่สหสัมพันธ์ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอกทุกท่าน คณะกรรมการในการประเมินครั้งนี้ประกอบด้วย นางรัตนาสิทธิราช ประธานคณะผู้ประเมินภายนอก ดรวณิตตาโชติวิสิทธิ์กุล กรรมการคณะผู้ประเมินภายนอก และดรปนัดดาปันดีกา กรรมการและเลขานุการคณะผู้ประเมินภายนอก โรงเรียนบ้านใหม่สหสัมพันธ์ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ เจ็ด ตำบลเวียงใต้ อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่งจัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน ผู้บริหารสถานศึกษามีนายสุรพันธ์สินลีดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านใหม่สหสัมพันธ์ วิสัยทัศน์ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณธรรม นำความรู้ ก้าวทันเทคโนโลยี ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญา การศึกษาคือการพัฒนาชีวิต เอกลักษณ์ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และค่านิยม สิบสอง ประการ อัตลักษณ์ นักเรียนโรงเรียนบ้านใหม่สหสัมพันธ์ เป็นคนดีมีวินัยใช้ชีวิตพอเพียง ค่านิยมสถานศึกษา อุทิศตนร่วมสร้างสรรค์ สานสัมพันธ์พัฒนาองค์กร โครงสร้างบริหารงานแบ่งเป็นสี่ฝ่ายประกอบด้วย กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป ครูและบุคลากรภายในสถานศึกษาประกอบด้วยข้าราชการครู แปด คนและบุคลากรอื่น สี่ คน ได้แก่ครูผู้ทรงคุณค่า เจ้าหน้าที่ธุรการนักการภารโรง และครูอัตราจ้าง จำนวนนักเรียนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวน แปดสิบเจ็ด คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มี เก้าสิบหก คน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มี หนึ่งร้อยสามสิบ คน ผลการประเมินจากหน่วยงานภายนอก สมศ รอบ สี่ ระดับปฐมวัยมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีทั้งสามมาตรฐาน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานมีผลการประเมินอยู่ในระดับดีทั้งสามมาตรฐานเช่นกัน รายงานผลการประเมินตนเอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ปีย้อนหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับปฐมวัย และระดับขั้นพื้นฐานมีผลการการประเมินอยู่ในระดับดี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปฐมวัย และระดับขั้นพื้นฐานมีผลการการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ ผลการประเมินตนเองระดับปฐมวัยมาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็ก เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกายแข็งแรงมีสุขนิสัยที่ดีและดูแลความปลอดภัยของตนเอง เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจควบคุมและแสดงออกทางอารมณ์ เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมช่วยเหลือตนเองและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาสื่อสารได้มีทักษะการคิดพื้นฐานและแสวงหาความรู้มีผลการประเมินสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผลการประเมินตนเองระดับปฐมวัยมาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้านสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น จัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ จัดสภาพแวดล้อมและสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างปลอดภัยและเพียงพอ มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีและดีเลิศสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผลการประเมินตนเองระดับปฐมวัยมาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ จัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรงเล่นและปฏิบัติอย่างมีความสุข จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย ประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง และนำผลประเมินพัฒนาการเด็กไปปรับปรุง การจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็ก มีผลการประเมินอยู่ในระดับดีและดีเลิศสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผลการประเมินตนเอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน มีความสามารถในการอ่านการเขียนการสื่อสารและการคิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ มีผลสำเร็จสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน การมีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย สุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม มีผลสำเร็จสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผลการประเมินตนเอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ มีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับดีและดีเลิศสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผลการประเมินตนเอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ มีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับดีและดีเลิศสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ จุดเน้นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกิจกรรมหนึ่งโครงการหนึ่งนวัตกรรมหนึ่งทักษะอาชีพ ทักษะอาชีพมีการจัดกิจกรรมชุมนุมประกอบอาหาร ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ กิจกรรมเด่น กิจกรรมสถานศึกษาปลอดโรคไข้เลือดออกเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์และการปฏิบัติจริง ให้นักเรียนได้เรียนรู้การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายและป้องกันตนเองจากโรคไข้เลือดออกและช่วยดูแลสถานศึกษาและชุมชนโดยรอบ นวัตกรรม กิจกรรมพัฒนาการอ่านเขียนด้วยหนังสือเล่มเล็ก เป็นการบูรณาการกับกิจกรรมต่างๆ เช่น การป้องกันยาเสพติด การป้องกันโรคไข้เลือดออกให้นักเรียนได้ฝึกพัฒนาทักษะการอ่านนำมาสู่การเขียนแต่งเรื่องออกมาเป็นหนังสือเล่มเล็ก โครงงานนักเรียน กิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมสร้างคนดีสู่วิถีบ้านใหม่ สาสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมที่นักเรียนช่วยกันนำคุณธรรมมาใช้ในการแก้ปัญหาร่วมกันในโรงเรียนและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีตามที่สังคมต้องการ ผลงานสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดโรคไข้เลือดออก การบริหารจัดการตามนโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนสีขาวระดับเงิน โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว รางวัลการประกวดขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนบ้านใหม่สาสัมพันธ์ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านในการนำเสนอในครั้งนี้ ขอบคุณครับ